ขอกราบเรียนถึงสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม กับผม ในฐานะตัวแทนจากคณะสามีนะครับผม อยากจะขอยื่นข้อเสนอแนะ ให้ทางสำนักงานกองสลากนะครับผม ช่วยพิจารณาการยกเลิก เลขท้าย2ตัวที่ออกเบิ้ลนะครับผม ถ้า ทางสำนักงานมีการหมุนแล้ว เลขท้าย2ตัวออกเบิ้ลอยากให้มีการหมุนใหม่นะครับผมเพื่อเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวมากขึ้นนะครับผม เพราะถ้ารางวัลเลขท้าย2ตัวออกเบิ้ลแล้วทางคณะสามีของเราก็เดือดร้อนนะครับผมเพราะ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับผม งวดประจำวันที่1กันยายน ปี2557นะครับ ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมานะครับผมทางคณะศรีภรรยา ผัดมาม่าให้กับทางคณะสามีกินทุกเย็นเลยครับ ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ยังท้องอืดกันไม่หายนะครับผม พอมาถึงงวด วันที่1ตุลาคมนะครับผมปี57เลขท้าย2ตัวออก44นะครับผม คือ ทางคณะสามีก็คิดว่าน่าจะต้องกิน ผัดมาม่า อีกแล้วครับผม ถ้ายังไงก็อยากจะฝากให้ทางสำนักงานช่วยพิจารณาข้อเสนอแนะของทางคณะสามีด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณครับ
สุดท้ายก็ต้องกินมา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 จนน่าจะเหมือนมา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 ทรงผมก็เหมือนมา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 มือนี้ก็ยังกินมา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 